สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ เวลาตี 2:30 นาทีครับ เราอยู่กันในศึกเมืองเบียร์บุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดสนามซิกแนลอิดูนาพาร์คต้อนรับการมาเยือนของไฟบวกครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่ทำได้ดีกว่าคือเก็บชัยไปได้ 4 แพ้ไป 1 เจ้าบ้านทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 มีอยู่ 37 คะแนน ผลงานการเล่น 5 นัดที่ผ่านมาทำได้ยอดเยี่ยมครับเก็บชัยไปได้ 3 เสมอไป 2 ผลงานการเล่นในบ้านก็ถือว่าไว้ใจได้ครับเก็บชัยไปได้ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 วันนี้ด้วยการคุมทีมของเอดินเทอร์ชิชจะจัดทัพเสือเหลืองมาในแผน 4-1-3-2 อเล็กซานเดอร์เมเยอร์รับหน้าที่เฝ้าเสาเซนเตอร์แบ็กเป็นทางด้านนิโคชลอสเตอร์เบกกับมัสฮุมเมลแดนกลางเกมรุกเป็นมาเชลซาบิเซอร์ส่วน 2 ประสานแดนหน้าคอยจบสกอร์เป็นยูสซูฟามูกูโกกับมิกลาสฟูคุกครับส่วนทีมเยือนทัพไฟบวกตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 มีอยู่ 28 คะแนนผลงานการเล่น 5 นัดที่ผ่านมาเป็นห่วงไม่น้อยครับเก็บชัยไม่ได้เลยมา 2 นัดติดแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 1 ผลงานการเล่นนอกบ้านก็น่าเป็นห่วงครับเก็บชัยมาได้ 2 แพ้ไป 3 กุนซือทัพไฟบวกคริสเตียนสไตล์จะจัดทัพมาในแผน 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นโนอาอาตูโบรูแบ็กซ้ายเป็นจอห์นดี้มาเกนโกแบ็กขวาเป็นลูคัสคูเปอร์แบ็กซ้ายเป็นโรรันซันไรแบ็คขวาเป็นดิสึโดอันส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นไมเคิลเกกอริดครับคู่นี้เปิดราคามาทางด้านทัพเจ้าบ้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อทีมเยือนทัพไฟบวกอยู่ที่ราคา 1 ลูกจากการเล่นของทางด้านทีมเยือนน่าเป็นห่วงพอสมควรครับทั้งในบ้านและนอกบ้านล่าสุดเก็บชัยไม่ได้เลยส่วนทีมเยือนทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงนี้ต้องเก็บชัยเพื่อก้าวขึ้นมาเป็น top three ของตารางยังไงเกมนี้คาดว่าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่น่าพลาดแพ้ในบ้านได้เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อุ่นใจในบ้านครับ